จะไม่ระหว่างเที่ยงถึงบ่ายมันก็จะจอดปั๊มน้ำมันเราก็ไม่มีรถบรรทุกครึ่งแล้วและคนธรรมดาก็จะดูนาฬิกาแล้วกินข้าวดังนั้นเนี่ยระหว่างเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยขับรถไปหัวหินเนี่ยมีโอกาสตรงเวลามากกว่าอันนี้นี่ตัวอย่างของการปรับเวลา นะไอ้นี่ก็เรียกว่าทั่วๆไป นั่นคือเป้าเชิงปริมาณจะไปหัวหิน2 ชั่วโมงครึ่งแบ่งเป็นไมล์สโตนคือหลักกิโล5ช่วงช่วงละครึ่งชั่วโมง เรามี checkpoint แบบเล่นลาลี่ไปถึงไหนแล้วเรานัดเพื่อนที่ตะกี้สมมตินะ 9:30 นออกจากที่นี่ล้อหมุน ถึงหัวหินเที่ยง ถ้า1 ชั่วโมงต้องถึงประมาณไหนแล้วไอ้นั่นเขาเรียกว่าการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ก็คือปักธงไว้ไกลๆแล้วซอยเป้าเป็นรายปีราย3 เดือนรายเดือนรายวันแล้วแต่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ พอวางเป้าเป็นรายที่ว่านั้นแล้วเนี่ย เราก็มาดูกระทบยอดว่าที่ตั้งเป้าไว้แล้วที่ทำจริงมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเป้า ใช่ไหมทำกันจริงไหมถ้าเกินเราก็ฉลองเปิดเบียร์กันใหญ่เปิดเบียร์ไม่ได้ห้ามนะ เราก็เปิด เบียร์แต่รินใส่กระป๋องโค้กเนี่ยเราก็กิน เหมือนในวันพระใหญ่วันพระเล็กอ่ะมันก็เห็นขายเหล้าได้ดีเพราะมันเอาไปใส่กาแล้วรินแบบชา รินเป็นแบบเมืองไทยนี่จอมครีเอทีฟเลยเรื่อยดีไม่ค่อยมีส่วนมากเรื่องอย่างเงี้ย ครีเอทีฟมากเพราะฉะนั้นเป้าเชิงปริมาณจำเป็นต้องมีเพราะถ้าวัดไม่ได้ก็จัดการบางอย่างไม่ได้ เพราะบางเรื่องต้องวัดเช่นผู้ป่วยลดต้องเท่าใหญ่อายุอะไรเช่นไม่วัด อย่าไปเชื่อมากแต่มันอย่างน้อยดีกว่าไม่มีอะไรวัดเช่นเป็นต้นว่าคนประเทศไทยแข็งแรงขึ้นเขาก็วัดอัตดีตัวหนึ่งคืออายุเฉลี่ยแล้วตายช้า ใช่ไหมแต่ก็มีจดหมายไปถึงหม่อมคึกฤทธิ์รู้จักไหมที่เขียนสยามรักสมัยที่ท่านทั้งหลายอย่างเด็กๆหรืออาจารย์ยังหนุ่มๆหม่อมคึกฤทธิ์ท่านดูลายมือเนี่ยท่านแล้วพฤติกรรมท่านรู้เลยไอ้เนี่ยจะตายเมื่อไหร่ ก็มีหนุ่มอาจารย์บ้านนอกคนหนึ่งอาจารย์เป็นครูบ้านนอกก็เขียนมาบอกว่านี่ผมอายุ37แล้ว แล้วก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวเลยไม่นั่นเลยทำงานทั้งวันเลยอาจารย์ดูลายมือผมแล้วแล้วพฤติกรรมผมเนี่ยเมื่อไหร่ผมจะตาย ท่านก็เขียนตอบมาว่านี่พ่อหนุ่ม ก่อนที่จะทำนายขอถามหน่อยมึงอยู่ไปทำไม สูบบุหรี่เหล้าไม่กินนั่นไม่เที่ยวมึงอยู่ไปทำไมวะ เสียชาติเกิดที่ไปเกิดใหม่ดีกว่า ไอ้นี่พูดอย่างนี้เป็นในสสที่โดนด่าเลยเพราะเขาห้ามเหล้าห้ามบุหรี่ห้ามอะไรที่นั่นหมดเพราะฉะนั้นถ้าแฟนคุณบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่สูบรับรองอะไรมีเมีย3 คนเพราะยกกำลังสามนะ เนื่องจากงดเหล้าก็ต้องไปมีเมียคนหนึ่งใช่ไหมงดบุหรี่ก็ไปมีไอ้คนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เรื่องเลยเพราะฉะนั้นก็ศีลห้านี่ถ้าเกิดงดไป4 ศีลก็ไอ้ศีลที่เหลือก็ยกกำลัง5 เท่านะ ไอ้นั่นก็เชิงปริมาณ ตอนนี้ คือเป้าคือผลสำเร็จนะคือเป้านี่ตั้งไว้ก่อนทำจริงๆผลนี่คือเอามากระทบยอดเป้าไงนึกออกไหม เดี๋ยวมาใช่ไหมแล้วนี่อย่างแรกที่ต้องพูดคือเชิงปริมาณอันที่สองนี่ เชิงคุณภาพที่ตะกี้ไอ้บิลเกตมันถามอาจารย์เกฤษณ์ ว่าเฮ้ยวัดไงวะอาจารย์เกฤษว่าที่เองแจกตังค์ไปนี่คุ้ม มันยังบอกกูนี่นะกูทำ Microsoft ไปยากที่เป่งนะพอทะเลาะกับใครหลายคนนะกูลาออกหมดเลยว่ามันอยู่ที่อินเดียมันนี่มาอยู่กับเมียมันที่อินเดียแล้วเป็นพุทธแล้วตอนนี้มันมาอยู่แล้วบอกทำไมว่ากูมาดูว่าเวลาให้ตังค์ไปเนี่ย ให้ตังค์บริจาคเนี่ยมันคุ้มยังไงวะมันบอกเนี่ยป่าเนี่ย บริหาร Microsoft ว่ายากนะบริษัทที่ใหญ่สุดในโลกนะบริหารทุนที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยโคตรยากเลยแล้วตอนนี้มันมีคนที่รวยที่สองในโลกเป็นเพื่อนซี้เล่น bridge กับมันเล่นไพ่คู่กับขากับมันชื่อไอ้ถ้าเผื่อท่านอยู่ในวงการลงทุนเนี่ยจะรู้จักเลยนะครับก็เป็นคนแก่มากแล้วนะเป็นเจ้าของบริษัทลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เขาก็ ชื่อบริษัทชื่อ Berkshire Hathaway เนี่ยก็ แกก็ ตัวเองเนี่ย มีเงินมรดกอยู่50,000 ล้านคือ50,000 ล้านเหรียญ ทักษิณนี่มี 1.7 ไอ้นี่มี50ก็มากกันสัก30 เท่าทักษิณ อีกคนหนึ่งก็มีประมาณ25 เท่าก็เอามาโป๊ะให้บอกเฮ้ยมึงเพื่อบริหารด้วยไอ้เบลไหนๆเล่นกับกูแล้วเฮ้ยฝรั่งมันแปลกเวลามันรวยนะมันจะแบ่งเป็น3กอง กองหนึ่งก็เอาไว้กินตอนแก่กับเมีย กองหนึ่งเอาไว้ให้ลูกอีกกองหนึ่งเอาไว้บริจาค ให้พวก NGO ในสิ่งที่เขาเชื่อถือ ตัวอย่างสมมติเกิด ฝรั่งคนหนึ่งมีเงินสัก 3,000 ล้าน มันก็เอาไว้กิน1,000 ล้านแล้วแบ่งให้ลูก5 คนคนละพัน พันหาร5 คน อีก1,000 ล้านนี่ตั้งทุนประกาศ ไม่รู้จะเลือกอะไรดีมันก็มาเมืองไทยก็มาดูช้าง ทำงานถึงภาคเหนือ เขาเรียกทำอะไรทำซุง เสร็จแล้ว ไอ้ไกด์ก็เจอแจ้วเลยนี่นะครับช้างหัดมาท่านอย่างงู้นถ้าเผื่อมันดื้อทำไงก็เอาขอสับหัวมัน แล้วสับหัวมันบางทีมันดื้อนะครับ มันที่เลือดออกนี่เพราะอะไรมันโง่ดื้อเพราะนั้นต้องสับที่หูเพราะหูมันเซนซิทีฟที่สุดโอ้โหฝรั่งฟังโอ้โหแม่งทำลายช้างกลับไป ทุน ปกป้องช้างไทย ก็ตั้งไอ้พวกยายอะไรต่อยายอะไรก็ไปประมูลได้มาเฮ้ยเอามาทำช่วยช้างหน่อยอะไรเงี้ยก็วัดครึ่งกรรมการครึ่งอะไรเงี้ยก็แบ่งกัน ก็ วัดยังไงวะไอ้ช้างไทยแม่งดีกว่าเดิม มันก็ไม่ง่ายนะนี่ท่านไม่คิดนะอาจารย์หมอทั้งหลายคิดนะว่าทำไงวะมันไม่หมูเหมือนโลนะรักษาหายไม่หายใช่ไหมอย่างโน้ตเอาความว่าคนไข้คุณรักษาไข้หรือรักษาคน อย่างเอาคนไข้ไปทำคีโมนี่คุณรักษาไข้แต่ host คือคนตายหาเลยใช่ไหม ถึงรอดมะเร็งก็ไม่ค่อยรอดคีโมแล้วแหละคือชีวิตหลังจากคีโมก็ไม่ค่อยมีความสุขอย่างนี้เพราะนั้นเรารักษาไข้เราไม่รักษาคนแต่ถ้ารักษาคนเราก็ต้องคิดอีกแบบเลยคนละเรื่องเลยเป็นคนละ system เลยในการคำว่าไข้กับคนเนี่ยคนไข้เนี่ยรักษาคนหรือรักษาไข้แค่นี้หมอก็มึนแล้ว จริงๆนะมันเป็นเรื่องที่โอ้โหท้าทายมากนะแต่ถ้าเราไปบอกรักษาคนนะไออาจารย์หมอที่สอนเรามาก็บอกไอ้นี่กบฏ มันเนี่ยฮะมันก็เกิดมาเป็นแพทย์ทางเลือกอีกหน่อยแพทย์ทางเลือกกลายเป็นทางสายกลางสายเมนไอ้แพทย์ที่สายปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนคน แพทย์จีนเนี่ยเอาไปเรียนในอเมริกาแพทย์เก่งๆสินแสจีนเรียนอเมริกาไอ้พวกจอห์นฮอปกินก็ไปสอนเนี่ยแพทย์จีนต้องทำงู้นนะอย่างนี้ก็ไปเรียน2 ปี ท่านก็ทำได้เหมือนหมด เสร็จแล้ว ท่านก็ทำอย่างเดิมคือแพทย์แผนจีน ไอ้พวกอาจารย์ในอเมริกาบอกเนี่ยสอนตั้ง2 ปีทำไมกลับไปทำแค่นี้ล่ะบอกเปล่าต่อไปนี้มึงเรียนจากกูมั่ง <laughs> โอ้โหคนเรียนตกใจเลยเฮ้ยนะว่าเอ้ยเอาแพทย์แผนจีนเอาชิมฉี่เด็กคนที่ หายใจที่เด็กหายใจลดตัวที่แล้วมันเจ็บหน้าอกไม่เท่ากันเนี่ยเพราะเด็กมันเล่าไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเอาเริ่มจากสอนเลยว่า analyze โรคเด็กทำยังไงก็คือหายใจที่เด็กมันหายใจลด แล้วมันจะเจ็บหน้าอกไม่เท่ากันระดับ ชิมฉี่ที่เด็กที่ว่ามันฝาดไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นโรคอะไรเพราะเด็กมันพูดไม่ได้โอ้โหแพทย์ ฮาร์วาร์ดกระเจิง ว่านี่คือแพทย์ทางเลือกที่ quick เร็วที่สุดเพราะลิ้นคนเนี่ย differentiate ได้เท่ากับ electron microscope เลยคือ